เก็บมายาย
อ่า
เก็บมาผูก
เอา
น้ำมันน้ำมันน้ำมันน่ะ
เออยายเขาก็จนหมาดพี่น้องเอ้ยเพื่อฮอด <laughs> หลายมองจอดเนาะยายจนหมาดว่ะ
จนหมาดเลย
จอดด้วยไรบ่าไปตู้เลยว่ะ
ยังดีได้ได้ลงลงเพได้ฮะ
แก๊สนมไปวินเนอร์นี่แมน
เจ้าว่า
แผ่มาทางพร้อมปะลุงไอ้เนาะให้พ่อน้องวินเนอร์เพิ่นรอแผ่มานำ
มาแม่ตุกน้ำมันเอาลงมาสิลืม
เพื่อนใดที่เฮายังบ่ทันได้แผ่ปะลุงไอ้
บ่ตัวนี้ ได้ปลาแหลงนี่
เอาแม่ประเด็กแม่เบิดนี่ นี่อยู่ประจำแก๊สแก๊สมีอยู่นี่เด้อ
อ่า เพราะว่าเครื่องเฮาก็ซื้อมาไว้นำเด้นี่มีแต่ซื้อพวกปลาแหลกอีหยังไปซื้อปะลุงไอ้เนาะ
เราซื้อมาไว้ก่อนนะเนาะ
แม่นซื้อเตรียมมาไว้ก่อนแล้ว
มายังมายังแต่ตัวนี้นะ
คะแนนยังมาใช่
อันนี้
ที่ไหน
ปลาแหลกแกงบ่
บ่ปลาแหลกอันหน้ากระปุ้นเด้อตัวนี้เด้อแยกไว้เด้อยันว่าปนกัน
อันนี้นะปลาแหลกตำหุ่งบ่นี่นะ
ปลาคนตำหุ่งปลาแหลกใส่ตำหุ่ง <laughs> อ้าวพี่น้องไอ้เนาะเอาเอาสบายดีป้าลุงไอ้เนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องไอ้เนาะ เปิดที่เปิดภาพออกมาก็อยู่เพื่อนเฮาเออ
ลงมากับอะไรบ่
อะไรเกาะ
อันนี้มันยังไง เออเก็บมี
แก๊สมีเพิ่นบ่หรืออะไรน่ะ
โอ้ห่าน โอ้ยกินข้าวอิ่มบ่แห้ง
อาหาร เบิดแล้วบ่จัก
ยังบ่ทันได้กินข้าวเลยว่าสิลวก
เบิดแล้วบ่กินข้าวนะ
ยังอยู่แกงหน่อไม้เด้
ยังอยู่
แกงหน่อไม้
กินกินกิน
ไปนี่ใส่ไว้ถึง
แกไว้กระดูกหมูหากระซื้อมา
หักกับยามันติ
แม่เนี่ย
นะ
กระตุกนะ
ผ่าผ่าปูกระโตกเด้
บ่บ่จูจูนี่ชัดจูจูมามหลังพวกนี้เขาพอแล้วพวกนี้น่ะปัญญาแล้ว
อ่า
เก่งก็บ่ไม่นะ
เรียบร้อยว่ะซื้อ สักพักกันแย่ให้กระดูกหมูดิ
ไม่ใช่แกงเตาเอา เอาหน้าใหม่
อ่ะมันกดบ่ได้บ่เปลี่ยนให้ตัวนั้นเออเปลี่ยนให้ตัวนี้เอาตัวนั้นมันกอกรุด
ได้รีวิวน่ะเพอกินชองจำบวก
ไผเคยซื้อเสืองามนี่ป้าอ้วนบ่
อ้วน
อืม
เชื่อไม่แต่เชื่อเบิดนี่นะชื่อนี่มันนี่
แม่บ่บ่ซื้อมานี่บ่บ่น่ะ
เลย
สรุปแล้วพาป้าอ้วนไปซื้อเสื้ออันนี้ <laughs> ทั้งสินงามพร้อมใดของเพิ่นนะป้าลุงเอ้ยนี่
ทั้งฉินงามผมได้
เอาเบิ่งเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งแน่เมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้ไปน้ำหมู่เพิ่นไปกวนปลาวานนี่เพิ่นก็เลยไปอำหลังหมู่
งามอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้หัวกอยก็สุดเท่านี้แล้ว โอ้
เออ
งามงาม
อันว่า
เลยเนาะ
นี่กาข้าวยิบด้วนได้นี่น่ะ
ยิบด่วนเอาป้าลุงเลยเราก็ได้
ย่านบ่ได้นุ่งใส่พอดมืออื่นเด้มือ
ย่านบ่ <laughs> ย่านบ่ได้นุ่งใส่งานพอแขกดิ
ฮะ
ย่านบ่ได้นุ่ง
ป้าอ้วนให้กะสิต้มอันเฮ็ดน้ำกระโปงข้าวปุ้นมาแน
เออบ่ได้แล้วก็มีตอนเปลี่ยน่ร่างเปลี่ยนนั่นนั่นอยู่ว่า
โอ้
อัน
ได้
ย
นี้
ตามมาพอมาหุ้งบัดนี้
หมอนั่นเด้ว่านี่นะว่ากันพ่อนบ่เป็นพ่อนบ่เป็นหมู่เราแต่งตำแหน่งนะกันสิพ่อนฉบับนี้เราอะ
แบบนี้ป้าใส่กะบ่กล้าใส่มาตามมาของมาหุ้งแล้วนี่
เออ เออให้น้องไผ่บ่สาชัยเนาะใช่เลยที่ป้า
ได้เนาะ
บ่เจ้า
ป้าบอกบอกกล้าใส่กับแม่ตุ้ยแล้วจะใส่
เจ้าพาตอนนั้นเพิ่นนั่นเด้
แม่ตุ้ยจะใส่เอาเลยแม่นบ่
ทางบ่ได้แล้วสิโลนี่ติ
ตอนเพิ่นโล
ฮะ
ให้
แม่นบ่
เราใส่เบิ่งคน
มาเบิ่งคนแหละ แล้วไปได้
บ่แม่นเฮ้ย
ต้องรักษาหุ่น
ฮะ
สมพ่อเพิ่นจะไปชน
เออพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่พี่แต่น้องป้าลุงไอ้เนาะมาเต้ามาโฮมกัน
เอาเออไปถ่ายฉิงงาม
อ่า
อ้าวยังบ่เห็นบ่กินนี่นะ
เออใช่ใช่เบิ่ง อ่าเอา ไอ้แม่ตุ้ยเฮาก่อนปะลุงเอ้ย อึบ วินเนอร์นอนปะลุงเอ้ยวินเนอร์เพิ่น นอนแล้วเอาสบายดีปะลุงเอ้ยเนาะสบายดีและสวัสดีปะลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะ ใส่นอนนะบ่ เออ <laughs> ขอบคุณ
นี่แล้วดิ
โอ้ย ใช่นอนเทิงบ่คือบ่นอนอู่น่ะ
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
นอนอู่บ่
ผมมีอูมีคนนอนอยู่
เออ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 สบายดี
ได้ได้ พี่น้องมาหลายดีเนาะ
พูด ใช่อันว่าสุดลูกสาวคอยได้สะ
ให้แล้วเพิ่มพี่
ใช่เอาไหมพี่มาพี่
พี่มาเท่านี้
เออ อ่ะซื้อ ซื้อสุดมาให้ลูกสาวป่ะลุงเนาะคือมาต้องเฮียมาลูกหลานนะ
นางง้อย
กินได้ยาแล้วลูก หึ
นางง้อยอยู่คนเดียวอยู่พี่น้อง
นั่งงอยอยู่ลูกสาวคอยก็ได้
กินยาหรือเปล่า
อืมเป็นไข่แจ็ค กินยาเด้อเลิกกินยาไว้จะหน่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ลูกหล่ะ สบายดี ไอ้แม่ซื้อ
คือ
สุดมาให้
ชุดได้อย่างไรเนาะรองเท้า
ลองมึงดูฮะ
นี่
โอ้ของแท้นะเอ้ยนี่เว้ย มันยานกะฮัดสี่กว่ามันยานกะ
อืม
เออ
แอนด้าได้
อ่า
อืม
ไม่ต้องหัดไปไหนก็ได้นั่นน่ะหัดโพด
เนาะ
ใส่ผู้ดีอันนั่นนี่
เนาะ
อ่า
เอ้ย
อ่า อ่า ระวังเฮียเด้อเด้อมือบุญนะเด้อ ระวังคนรักเอาได้
อืม
อืมพอดี
งาม เออ
ซื้อเกิบกับสุดปลาลุงให้น้องให้เพิ่นให้น้องของน้องพ่อผู้ละสุด
เป็นยังบุญ
เรื่องของน้อง
อืม
เอาวินเนอร์
ลาสกอตเป็นไง
ลายเสร็จก่อน
เป็นสักเป็นใส่
อ่า
ก็เดินสักของกับน้องเด้อ
เน่ซักแล้วเลยเอาเอาชุดตัวกับของน้องเราไปซักเลยแต่ว่าเสื้อขาวอันซักแยก
ส่งมันได้ใส่ ส่งคุณไม่เลย
นี่นี่
อืม
ไปซักอันไว้ใจให้ลูก
มาไป
เอาไว้ลูกเด้อซักไว้
ไปกันก่อน
เอาไปซักรถแล้วก็อันจะได้แห้งทัน
อืม มาแรง ติดตาม
อ่า
ก็ได้
อ่า
พี่น้องเนาะ
พอได้ใส่เอาน้องแน่ปะลุงเลยเนาะ <laughs> เฮ้อเอออย่าเบิ่งสิงามกันอีกวันนี้เอาแลกกันบัดนี้ปะลุงเอ้ย อ่าเบิ่งแล้วบ่ของเจ้าน่ะให้เพิ่นเบิ่งเด้ เอ้ เอาเอาโอเคพ่อเอาถึงยาเด้อนี่
ไปแจ้ง
เออของนี่
เออ
ให้เขาอินว่า ไปน้ำกันคือหมู่
มื้ออื่น
นี่เกี่ยวจะพอคุกมาเราวันนี้ว่าพี่ว่าอื่นมาให้ลูกอื่น
เออ
แม่คือไผคือมัน ก็คือไผคือมันในสิ่ง
อยากว่าบาอินเดอร์แบบมึงอยากไป
ไปในรูปร่าง
เขาต้องซบเขาได้ป่ะ
เราจะเลือกตัวน้ำตัวสมทางขึ้นก็เออไม่น้ำ
โอ้เกือบเกือบพันกว่าบาทปลาลุงไงเนาะประมาณ <laughs> ของเราตกลง
อันนั้นมันตัวเดือกเหรอบ่
ฮะ
ตัวก็บ่ได้เอาไล่หรอก
บ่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  คันในโทรศัพท์มันก็สิบ่ฮอดพุ่นดอกปลาลุงไงเนาะก็สิประมาณอยู่สาม สี่แสน
สี่เซนหา
ใช้กระตาที่หมูนะ
เออของอันนี้
เอวนี่นะ แค่ก็เอว
มาแลกกันในบัดนี้เนาะของไผของไม้ของของตัวเด้อมาแลกเลย
สี่คนนี่นะนี่นี่
ตั้งถ้วยชื่อดิเฮ้ย
อยู่น้ำมูนะ เต่ากัน
บอกเลยก็ประวัติอะสีบอกสีผมวะ อ่ะ
นี่ให้นั่นเด้อใจมันผู้ย่าง
อ่า
เจ้าอยู่ที่
ใช้ถุงมันได้ปะ ใช้ถุงของกัน
ไปบางๆเอ้ยนั่งป้าลำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเลย
เสือแล้วก็เบียดคือว่า
ของเพิ่นแห้งได้หลายเด้อเพิ่นแห้งได้หลายประวัตินะ
คือลุงได้แบบนี้นะ
อ่า
คืออยู่นี่จะบอกว่ามีแต่สีสีตาได้บอก
เอาผัวแล้วก็ยังไม่รุ่นอยู่ว่าไอ้เรามาอะไร
โอ้กินี่
ฮอดใช้
ผ่านรักอีกครับ มันผ่านปากซองมาถึงเกือบแล้วแต่
เออ
ชั่วโมงกว่านะ
เขาจะมาลงอยู่นะ
เราลงอยู่ทางเข้าบ้านบ่
บ้านเรา
อ้าวของฝาก อันนี้ตัว ของฝากมาให้อ้ายกัน
เออ
โอ้ขอฝากว่า
ของฝากเอ้ยน่ะ ยาได้อุ้ยส่งใส่ปะลุงเอ้ย
โอ้ยลองใส่สินะ
ส่งกันยังไงน้องซื้อให้อันนี้เอ้า ลองดูอ่ะ
ขอบใจขอบใจเด้อ
เอ้านี่คือส่งพอแขกแท้นี่
เนาะ
บอกไปเออแล้วก็มักใส่ได้แบบ
เอาสีนี่แล้วส่งพอแขก
นี่แล้วผมแค่ส่งแล้วนะ
เออ แล้วก็มักใส่ได้
ซบไปลาตอนเราแปกันตัวนี้
ดีอยู่
ซบไปลาตัวนี้
บัดคอบัดคอบ่แม่นเด้อ จักพี่
หน่อยโหดจักเนาะเนาะ
อ้ายก็ไปเปลี่ยนแล้ว พอดีพอดีฮะเออพอดี
อืม
เข้าใจว่า
ขอบใจยังเก็บเงินได้บัดนี้
เอาเลย
ก็ยกเอารถซื้อให้ สองสองแสน
บอกราคาเราอีกได้เงินเล่ายัก
เนาะ
อ้าวก็บอกแล้วทางอ้อมแน่วะ
โอ้ย
<laughs> ให้ละเครื่องละอย่างแน่เด้
พอดูนี่ขายขายตู้นะอยู่ตู้อย่างเดียวนะ
เจ้าเด้อกระลุมมันเด้อ
มากับไผกองคำ ประตูป่ะ
มากับตู้บ่
ก็ไปตู้เขา
ใกล้จะฮอดอะไรเดี๋ยวออกไปหาแล้วก็ได้
เออ เออเออเออ ปลาเลย
เอาไปใช่
เพื่อนให้กูหน่อย
ลุงลุงลุงเอา
ฮะ
เอานี่บ่ลงไปตึกเอา
บ่แล้วเฮาตึกเอง
นักอยู่แล้วใช่เนาะ
เฮาแล้วตึกเองว่ะ
ไปก็ไปแล้วแต่เบนค่ะ
เอามีคนตึก
ไปตึกกับชุมเฮานะไปไหม
เออ
ไปตึกเอารถไปแต่เบน
พากันไปเอาเลยคนตะเวียงตะเวียน
ถักได้ถากันเลยกันจะไปเบิ่งน้ำ เอาปลานะ
ไปไหม
เอาถาหับกองคำก่อน
แม่มาควง
จักโมงอยู่ตอนนี้นะ
ไปนำเรา
โทรทางเราเบิ่งฮอดใช่ล่ะ
ฮอดใช่ปะ
เข้าใจได้เฮ้ย
เพราะว่า ลูกอันลูกศิษย์ปะลุงเนาะเพิ่นกำลังมากับแม่เฒ่าปะลุงยังถามว่าเหลือบ่เห็นบ่
อืม บ่บ่
ปะลุงยังถามว่า ลูกศิษย์คือหมอลูกมาน้ำเพิ่นว่า
อืม
<laughs> อยากเห็นเพิ่นว่าปะลุงเนาะคือว่าแล้วเฮาก็
อืม
อยู่ไกลกันปะลุงเนาะบ่ค่อยได้เห็นกัน
อืม
มื้อนี้แหละปะลุงเนาะทั้งแม่เฒ่าบ่มาแต่แม่เฒ่าบ่ทิศ
ถ้าจะไม่เท่ากับลูกสาว
เออสองคน
อืม
เดี๋ยวจะออกไปรับซะเนาะเบิ่งนำกันปะลุงเอ้ย ว่าคือบ่ยันบ่คือพ่อคือแม่ดอกลูกก็ได้ <laughs>
ลาลงลงเนาะ
เออเก็บไว้เด้อ ขอบใจขอบใจ
รักสาม
ขอบใจเด้อ
ไป
เออจะมาออกไปอีกประมาณ อืม
อ่า
อ่ะคอนรักสามบ่
ฮอดแล้วบ่ฮอดใจแล้ว
อืม
เออกำลังหอดเขากำลังจอดเอาสามสิบห้า
อืม
ไปไปกับ
พอดีได้จักหน่อยค่ะ
พ่อแม่นี่
อืม
เขาก็ออกไปทางเขาก็สบายอยู่เด้
คุยแล้วเขามาจากไปเบิ่งปลา
ถ่ากันเด้อเบิ่งปลานะ
เออเออ
ปลาของเราคักได้ไงได้ปลาของเราม่วนได้เอาปลาของเรา
แม่นแม่น
โอ้ติดขึ้นแล้วเนาะ
น้องสาวลำพรปลาลุงเนาะเพิ่นขายขายปลาเนาะ
ไปกำลังออกไปเนาะ
แล้ววันนี้เฮาก็เลยสิเอาปลาน่ะมาสู่แขกสู่คนกินมื้อแลงปลาลุงเนาะ
อืม
ที่ว่าซุ้มแก้วซุ้มเคยก็เป็นเวณีของบ้านเฮาปลาลุงเนาะ
น่ะ
ซุ้มเอื้อยซุ้มน้อง
มาแรงนี่บ่
แม่นมื้อแลง มื้อแลงมื้ออื่นก็แม่นมื้อแลงนี่คือ
ชุ่มบ่
ชุ่ม แล้วมื้ออื่นก็ห่อข้าวต้ม
ปกตูบ
ปุกตู้
มือฮือมา
บุญ
บุญ อ๋อมาแรงนี่ชุ่มเคยมาแรงเนาะ
ไว้เห
เลยเอาไปโลดแหงเฮากะมันหลายอันหลายนาง
ต้องหา ในอยู่ในกินแล้วเนาะ
เลย
ปลา
เอาปลาพี่น้อยเนาะแม่นี่
น้ำ
ว่าสิเอาปลามาเฮ็ดมาก้อยมาลาบสู่หมู่กิน จะได้บ่เป็นสัตว์ใหญ่ปานใดเนาะ ปูปลากินปลาลุง
อืม
เอาเป็นตึกปลาขาย
เลยเอาหลายโลเตียบแล้วนะ
อ่ะ พาไปรับหลานเพิ่นแล้วจ้ะ
เลย
ปลาลุงเนาะ อึบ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  ทางใดเด้บาดนี่ อึบอึบ เอาตัดภาพมาบาดนี่ปลาลุงเนาะ ออกมารับหลานสาว ตอนแรกว่าฮับอยู่อัน น่ะทางเข้าบ้านปะลุงไอ้เนาะบัดพอดีรถเพิ่นทางบ่ออก
นี่
บ่แม่น
เอ้ยบอกก็ว่า
แม่นบ่
พูดพูดนั่งอยู่ทางหน้า แม่นบ่
ไผ
ทางหน้าแน่
พอบุญก็บ่บ่จื้อฮอดหลานตัวเองพอบุญก็ได้
นิวนิว นิว
อ่ะนิวก็มาหาลูกของคำ
จีว่าของข้ามนิว นี่ นี่นี่
ไหน
เด้
โอ้
อีหนูบ่ได้ เอ้ยเขียวเหียนเอ้ย เขียวเหียนเอ้ย มีเครื่องหลายบ่หันเบิ่งด้วยเว้ย
ว่าง
โอ้ยมีแต่ทงเครื่องละ
เออ
ยิ้มเปื่อยกวาง
เออ
อ้ายมาเลยล่ะเด้อ
อืม
ขึ้นมาขึ้นมาสบายดี
สบายดีอ่าในติ๊
ได้แล้ว
สบายดี
เอ๊
ไอ้เราเอ้ยนิวก็มานะโอ้ยคนขี้อายแล้วเดี๋ยวพอดีดออันนี้ฮะ
ว่า
บอกกวาง
หารถมากวาง
หารถ
บ่ได้เมารถบ่ลูกบ่ได้เมารถบ่ฮะ
โบ
เจ้าบ่ได้เมาบ่
พวกคนเก่งบ่เมารถสะ
เอ อเอาพุ่นน่ะให้อันป้าเราหิวขึ้นทางหลังไปว่าแต่บ่มีเครื่อง
อืม
นั่นแหละ อ่ะเนี่ยไปนั่งตากแดด
บ่พี่ <coughs> ยับเข้ามาอีกนิ้วยับมาอีกลูกอ่ะ
อ่ะไปหากันนี่อยู่ยับไป
ตา
อืม
หากัน
เพิ่นก็นัก
เอ้ากระตะ
ย่อจนบ่ขึ้น
อ่ะ บอกกวาง เมื่อยบ่นาง
เมื่อยบอกบอกอ่าแล้วติ
ฮะ อุ
บ่เมื่อยอ่ะติ
้ย
อืม
มาหาญาตุ้ยวะ
ไอ้รถคันนี้บ่จะไปน่ะ
ฮะ
รถคันนี้บ่มาน่ะ
ขั้นนี้แหละ
รถคันนี้บ่จะมา
เขาออกก็เห็น
ขั้นนี้เลย
โอ้ยรถที่
เขาขอสวรรค์บ่
กายกับเฮาอันนี้
เออเขาสวรรค์จ้ะฮะ
อืมตอนนั้นอากาศเป็น
เออ เขาสวรรค์โอ้ย
บ่เลยเพราะว่า
เข้ากายกับเฮามาอันนี้เมื่อกี้นะรถคันสีสีทะเลเห็นบ่
แม่นจ้ะป่ะ
อืม
เอ
เราไปผ่าน
ผ่านนะเฮาแหละ
อ
ซีโน่เขาไปทักซีโน่ แล้วยังเอิ่นคอยขืนเขื่อนอยู่เราไปแล้วว่าดีกว่าจะนั่งขาแล้วว่า บ่เขาว่า
เราผ่านเขาอยู่ใช่ป่ะปะ
สิหอดแล้ว ฮะ
ว่าอันรถเขาเราผ่านเขาอยู่ใช่ป่ะ
บน บนทางมันยากๆคันเด้
<coughs> เออ
ว่าง
กว้าง
เมื่อมากวาง
กว้าง เมื่อยบ่นะ ฮะ
เมื่อยบ่นอน
หอดไว้อยู่เนาะ
เออ
บ่นอนเฉย
สำรวจบ่สำรวจอันทางมาบ่จะได้จะได้ลักเมื่อบ่กวาง
เอาเพิ่นเบิ่งธรรมศาสตร์มันสิงามได้เพิ่นว่า
เออ
งามเพิ่นว่า
อืม
บ่นอน
บ่กวาง เออพอดีแล้วมื้อนี้เนอะเอ้ยเชอลูก
หอดไว้อยู่ดอก
เอ้ยเชอยังไปอันฮับเอ้ยเชออยู่
คือค่ายกับน้องเซอร์เนาะ
อืม
คือการเลิกกับน้องเซอร์นี่
ตามุนมันกิ่งคือกันบ่ลุงเอ้ย
เอออันเดียวก็เลย
เสื้ออวบกว่าเพิ่นอยู่
เออแต่ว่าหนาค่ายกันเลย
สีเดียวกันเลยสี
เออ
สีช็อกโกแลตเนาะเนาะ
บ่กวางเอ๊ะมากวางนี่มาหายาตุ้ยแล้วเนาะกวางเนาะเป็นบอกไอ้นิวมาหับนะเออสำรวจได้ละสำรวจพื้นที่
เมื่อบัดนี้ก็บ่เห็นปู
เออ
อ่า
แล้ว
เออเมื่อวันนี้บ่เห็นปูแล้ว
ยาแล้วบอกสับร้านเราแล้วก็ให้แต่บางบางเสาร์
เพิ่นเห็นนะนะย่าแล้วคือไห้เพิ่นว่าแม่ตุ้ยแล้วคือไห้เพิ่นว่า
อืม ไม่ตุ้ยเล่าอันเราดีใจกองคำมาหา
เราดีใจเราอ่ะ ดีใจร้านมา
ตัวเอาละหันเนี่ยว่า
<coughs> เนาะกวาง
เพิ่นพ่อก็โทรนำว่า
อืม
ไห้บ่คันตัวก็สิว่าบ่แต่ก็เลยว่าบ่มันบ่ได้ไห้ดอกเพราะมันบ่ได้ไห้ดี
เอ่อ ไปสิให้เนาะกวางเนาะมาหายาตุ้ยเนาะกวางเนาะ
อะลงจากรถ
อืม
เอ้าพอเด้เพิ่นว่า
นอนบ่นอนนำไอ้นิว
อืม
พอไปใส่น้ำมันก่อน
นอนบ่
หาพ่ออยู่นี่
นอนนำไอ้แววบ่
อืม
ไอ้โก้บ่
<laughs>
ตัวว่าพอไปใส่น้ำมัน
นอนน้ำเอ้ยนิ้วแล้วเนาะกวางเนาะแต่วินเนอร์ยังนอนแต่ลุงน้ำลุงซิดมือ
แต่สินอนเนอนิวบ่แหละ
เออ นอนไปนอนน้ำลุงซิดเหรอ
นอนนำวินเนอร์นอนน้ำยาปะจ๊ะ โก้นอนก็ไม่ตุ้ยเนาะ
นอนยาตุ้ยแน่เลย
เอ้ยนิวแล้วก็เป็นสาวนะ
อ่าว่ะ อ่ะ
เป็นอยู่แล้วเป็นเช้าแล้วนี่
สำกับอีเบลเนาะ
จักปีบ่
หมอนิวบ่
เอ้ย
เก้าปีปลายเลยเด้
สามอีเบลนั่นเนาะ
โอ้ สำคัญนั่นแหล้วเบียวเก้าปีสิบปี
อ่าฮอดอันฮอดขวบเดือนหกนี่ก็สิบปีนะ
สำคัญ
สามก็อีเบลเลย
แม่มันเสีย
เนาะกวาง กวางกี่ปีกวางตัวเรียงกวาง
เดือนสี่ก็หกแล้วเปิด
อ่าหกปีบ่
หกปี
อ่ากวางตัวหกปีได้กวางเอ้ย
ติ
เรียนจบแล้วซะ
<laughs>
เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล
เรียนจบ เรียนจบตอน้เกี่ยวข้าว
ว บ่กวางเรียนจนจบเลยนี่ เราเออเชื่อป้าไปครับเออเชื่ออยู่ดอก
บอกในที่ มาเห็นตัวจริงน่ะคือบ่เว้า
เออ หมู่เว้าเลยบ่ปากแบบเดียวกับอันน้องเชื่อเลย
อืม ยังอาย
อืม
เชื่อกับบ่เว้าเชื่อก็ได้
ไปซื้อเราก็เขาโรงเรียน
เชื่อยังไปโรงเรียนอยู่ป้ากำลังออกไปหาผัว แต่มาเห็นกับเชื่อจะแม่เพิ่นสินอนเฮือนลุงจันทร์
ไปบ่ไป
เพราะมันสิย่างออกไปซื้อยาแล้ว
เพิ่นไปชัก
จ้าฮะ
อืม
นอน
ตั้งแล้วว่าหายาเขาว่าอยู่นี่เขาว่าอยู่นี่
เด้บอกป้าอยู่เลย อืม
เรียนลำเอเชอร์จะให้ป่าซื้อเลย
บอกป้าสิมาอยู่
ก็แม่ไปโขกไปส่ง
ลุง
อืม เอากวาง
เมาแต่เป็นบาทซื้อเครื่องฝากให้ดูคนนึกลงซื้อยา
อ่า
มาแต่ซื้อปีรถค่าเดียวก็ออก
<laughs> บัดแต่เฮาแต่ชุมเฮาแท้ก็ยังลืมว่าป้าโทรบอกบัดเมื่อเฮ้ยอย่าลืมเด้อว่ะลืมซื้อยาให้เรา
ดื้อ
ลืมคือเก่ามาเรื่อจังเห็นหน้าเราจังคือชวด
ยังอยู่อยู่เฮือนหันกะไว้พ่อโกเพิ่น
เออ เออ
เองมาเมื่อเจเสือไหม
บ่กวางบ่ป้าเลยกวาง
น้อยระเบิงเส้นทางอยู่
เออ
เราเบิ่งมันคือทางเมื่อวานเฮาเลย
เออ
อืม
อึบอึบอึบทางยากแท้นี่เออ
ทางเนี่ย
หายากแล้ว มองนี่บ่แถวนี้บ่อันรถเขากายปะ
แนวนี้แหละ
อืม
โอ้ยเขาออกไปข้าวเดียวจากประมาณ
อืม
เออ วิดกันข่าวเดียว
ปิดกันหน่อยหนึงปะลุงไอ้เนาะ
รถกันซีนาทีแล้ว
อ้าวไปไปสบายนี่พู้นแหละเมื่อ พอกันอยู่หน้าพู้นแหละบัดนี้ปะลุงไอ้เนาะไปหาแนวอยู่แนวกินบ่หรือแนวใดเนาะ
แน่นอนแล้วตอนนั้น
ทางพ่อบุญ <laughs>
หาอยู่ในกินแล้ว
แม่น มื้อแลงเนาะ
อยู่ของกิน
ค่ำจักหน่อยแล้วนี่เนาะก็เตรียมเฮ็ดของอยู่ของกินเลยแล้วนี่ปะลุงไอ้เนาะ
มันเข้ามาสะน้ำหน่อยนะ
แขกคนกับ พี่น้องก็จะได้มาซุ่มมื้อแลงปะลุงไอ้เนาะ
หาบาท
ไปซะปะลุงไอ้เนาะนี่ก็สิได้ขอลำลาปะลุงก่อนเด้อปะลุงไอ้เนาะแดนซ้ายแดนเหนือแดนใต้แดนเหนืออยู่
เขาเป็นเม็ดสวยๆนอน
อึบอึบ อึบ อ่ะไปซะพบพอกันคลิปหน้าปะลุงไอ้เนาะคลิปนี้สบายดี
เขาสวย
ไปแล้วอึบอึบ
เออ
อึบ
ขาวขาวเป็นเม็ดนวล
อ่ะ